ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์แล้วนะครับ วันนี้นะครับสำหรับนะครับเอาใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับใครนะครับ ที่โหลดโปรแกรมตัวนี้มานะครับ PPSSPP นั่นเองครับที่เอาไว้เล่นเกมนะครับ แล้วมันนะครับชอบแหลกนะครับไม่ลื่นเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนปรับนะครับ โปรแกรมตัวนี้เลยนะครับแอปพลิเคชัน PPSSPP นะครับ นะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนะครับจะได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ แจ้งเตือนนะครับเมื่อผมลงคลิปต่อไปนะครับ มาเริ่มกันดีกว่าเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ PPSSPP เลยนะครับเข้าไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนตั้งค่าให้มันลื่นนะครับ นะครับสอนตั้งค่าให้มันลื่นเลยนะครับ นี่นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปกดตั้งค่าเกมได้เลย เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับมีโหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ เพื่อนๆนะครับคงจะงงนะครับว่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราก็งงนะครับว่า เฮ้ยจะตั้งยังไงวะให้มัน แอปพลิเคชันนี้ครับเร็วขึ้นนะครับ หรือว่านะครับใครที่เล่นเกมแล้วมันแหลกมันช้ามันบั๊กนะครับ แล้วก็มือถือของเราไม่แรงด้วยนะครับเล่นโปรแกรมตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้แหลกนะครับ นะครับวิธีปรับง่ายๆเลยนะครับให้ลื่นให้แรงให้ไวนะครับก็ ให้เพื่อนๆสังเกตด้านบนนะครับมันจะมีคำว่าการสนับสนุนกราฟิก ให้เรานะครับกดคลิกนะครับตัวแรกเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ค่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปกดข้ามคลิปนะครับ ให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะทำไม่เป็นแล้วก็จะมาว่าผมนะครับนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ กดอันแรกเลยนะครับเพื่อนๆปึ้ง จะเจอคำว่านะครับ OpenGL นะครับให้เราเลือกอันแรกเลยนะครับปึ้ง กดใช่นะครับ นี่นะครับ กดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกอันที่สองนะครับคำว่าโหมดนะครับให้เรากดกันไปเลยปุ๊บ ให้เรากดนะครับข้ามการใช้ buffer นะครับ อัพ เอฟเฟกนะครับ ปิดไปเลย นี่นะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ ติ๊กไปเลยนะครับให้เลือกไปที่1พอนะครับ เลือก1พอนะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ กดติ๊กตัวนี้ไปเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เรากดติ๊กไปแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเลยนะครับ มันจะเขียนว่านะครับ แก้ไขรูปแบบหน้าของหน้าจอนะครับ ใครที่เข้าไปเกมแล้วนะครับ เกมมันไม่เต็มหน้าจอนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ตึ้งเต็มจอนะครับ ปึ้งแค่นี้นะครับ เรากดย้อนกลับ กดเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ติ๊ก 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 ติ๊กให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้ติ๊กไม่ได้นะครับ ติ๊กแค่นี้นะครับ กดคำว่าสูงนะครับ ใครที่ปานกลางหรือว่าต่ำฟ้านะครับ ก็ให้กดสูงนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับว่า มันจะมีนะครับ รูปแบบการเพิ่มสเกลภาพนะครับ ให้เราทำการนะครับ เลือกไปที่ไฮบริดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตั้งไฮบริดแล้วยังไม่ลื่นอีกก็ ให้เพื่อนๆไปเลือกตัวสุดท้ายได้เลยนะครับไฮบริดบวก ไบคิวบิดนะครับ แต่ที่นี้นะครับ เครื่องที่เร็วอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เลือกแค่ไฮบริดพอ ถ้าเกิดเครื่องที่ไม่เร็วหรือว่า ความจำนะครับแรมน้อยนะครับ ก็ให้เลือกแค่ ให้เลือกตัวนี้นะครับไฮบริดนะครับ บวก ไบคิวบิดนะครับ อันนี้ในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกตัวไฮบริดนะครับ แล้วก็ให้เราทำการนะครับ เลือกไปที่นะครับ Reporter Right นะครับ กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ติ๊กตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับทำไม่ทันหรือยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับ หรือว่าติชมได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับว่า มีนะครับ สาระมีประโยชน์และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือว่านำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้คลิปนี้นะครับ ถึง10,000ไลค์เลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้กดไปเลยครับ10,000ไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ ไอ้พวกควบคุมเครือข่ายเนี่ย ไม่ต้องไปตั้งก็ได้นะครับ ระบบอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็นะครับเป็นพวกเกมที่เป็นภาษาแบบ ภาษาอังกฤษนะครับแล้วเป็นจอดำนะครับปัญหาที่เกิดจอดำก็คือนะครับ อาจจะเป็นตัวเกมที่เป็นภาษานะครับ อาจจะเป็นสเปนเยอรมันอะไรนี้อย่างนี้นะครับ เราตัวเกมเป็นภาษานี้นะครับมันจะเป็นจอดำทันทีนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งภาษานะครับให้เป็นนะครับ ให้ตรงตามภาษา ของตัวเกมได้เลยนะครับมันจอมันจะไม่ดำนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ